ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยนะครับว่าเหตุผลที่เพื่อไทยอยากได้ตำแหน่งประธานสภาเพราะตกหลุมพรางขั้วอำนาจเก่าหลุมพรางที่มีความเป็นไปได้ว่าพรรคที่อยู่ขั้วรัฐบาลเดิมหรือสวก็ได้มายื่นข้อเสนอให้เพื่อไทยว่าถ้าเพื่อไทยเป็นประธานสภาเขาจะโหวตลงคะแนนให้พิธา
อืม
แต่คุณพิชัยคิดว่าทางอีกขั้วหนึ่งจะไม่ทำจริงออกแนวยุให้เพื่อไทยทำแล้วจะได้แตกกันมากกว่าเออพูดถึงการโดนต้มนะอาจารย์คือผมรู้สึกว่าเขาเขาก็โดนแล้วโดนอีกแล้วคือเขาเขาจะไม่เรียนรู้จริงๆเหรอครับ
คือคนเราเวลาทำดีลอะไรเนี่ยเราเราดีลบนบนพื้นฐานของหลักเหตุผล
ครับ
ถ้าสิ่งที่ได้เท่ากับสิ่งที่ให้ไปหรือว่ามากกว่าถ้าเราพอใจเราก็ดีลมันก็เกิดขึ้นนะฮะโอเคแต่แต่ผมคิดว่าเราดูฝั่งอนุรักษ์นิยมหรือฝั่งขวาทุกวันเนี่ย
ครับ อา ครับ
มันดีลกับเราด้วยเหตุผลหรือเปล่าไม่นะ
อืม
คือความเกลียดประชาธิปไตยเกลียดความก้าวหน้าอะไรเนี่ยมันมันเกลียดในเลเวลที่แบบมันมันมันเป็นอารมณ์อะมันมันเกลียดอะมันมันมันไม่มีทางบางทีมันไม่สามารถจะคุยกันได้ไม่สามารถนั้นการพยายามจะไปดีลอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์ง่ายๆก็คือพาดพิงก็คือคุณพรรคประชาธิปัตย์อะนะปีห้าหนึ่งได้เป็นได้เป็นรัฐบาล
เอาอะไรมาดีลเออๆอืม อืม ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าไปยอมดีลแบบไปไปกอดเนี่ยไป
อา
อ่า
กอดกับเน
จำกันได้
ในค่ายในอะไร
วินนะไปกอดนะฮะ
อาใช่
ก็ว่าเออแล้วก็มีเรื่องในค่ายมีอะไรด้วยอืม
ก็ได้เป็นรัฐบาล
ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือลงยาวคือคือลงยาว
ก็เท่า อา
ก็ดูสภาพทุกวันนี้
ยาวเลยนะ
อา
นะฮะ
อืมครับ
ผมผมคิดว่าอันนั้นคือสภาพที่อาจจะ เกิดถ้าเกิดเพื่อไทยไปตกหลุมอีกฝั่งหนึ่งผมคิดว่าหลายคนที่วิจารณ์แน่นอนมีมีทั้งคนที่ดูถูกพรรคเพื่อไทยอันนี้มันเป็นอาจจะเป็นจริตเก่าจากสมัยพันธมิตรนะ
อืม
อา โอ
นะพูดกันตรงๆนะแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าหลายหลายเสียงที่เตือนอ่ะมันเป็นเสียงที่แบบเข้าใจจริงๆว่าปัจจุบันเนี่ยประชาธิปไตยเราที่มันยอบแย่อะเพราะว่ามันมีฝั่งเอากับไม่เอาประชาธิปไตยแข่งกัน
เค ๆ อืม
คือครั้งนี้มันเป็นครั้งที่มีโอกาสที่จะผลักไอ้ฝั่งไม่เอาประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ทิ้งไปให้หมด
และจะเหลือแต่
อืม
อ่าแล้วแล้วรอบหน้าเนี่ยอ่าก็อาจจะเป็นก้าวไกลเพื่อไทยแต่ถ้าเกิดถ้ามีดีลลับนี่คราวนี้มัน
ประชาธิปไตยอะ จบเลย
มันจบมันจบตรงที่ว่าถ้าเพื่อไทยเสียเครดิตแล้วเนี่ยคนจำนวนมากก็ไม่รู้จะทำไงนะมันก็อาจจะไปลงกับขบวนการอะไรแปลกๆคือคือคือส่วนหนึ่งวิกฤตการเมืองไทยคือตอนนั้นประชาธิปัตย์มันมันไม่เป็นที่ลงให้กับคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณ
อืม ครับ
เขาก็เลยไปที่พันธมิตรซึ่งมันเพี้ยนแปลกไปยิ่งกว่าประชาธิปัตย์ตอนนั้นนะฮะ
ครับ
อืมอืม
คือพอไม่มีพรรคให้ลงมันก็มันก็ไปยาวเลยก็กินฉี่อะไรว่าไป
<laughs> ก็จบที่กินฉี่ก็ว่าไป